สวัสดีครับผมชื่อวิทยาสันติสุขไพบูลย์นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับเราเรียกว่าหมู่บ้านทุ่งประดู่นะครับอยู่ในเขตอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบเดิมทีนะครับเป็นพื้นที่เขาเรียกตกสำรวจเราก็เลยได้ขนานนามจากบุคคลภายนอกว่าคนที่มาเกิดตรงนี้นะครับไม่ตายก็ติดคุกถ้าเป็นผู้ชายถ้าเป็นผู้หญิงท้องไม่มีพ่อก็คือหนีตามกันไปเลยนี่คือสภาพสังคมที่เขาบอกว่าเราจะต้องเป็นนะครับเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราก็เลือกที่จะเป็นได้เหมือนกัน ที่เราบอกว่าเราอยากจะกลับมาที่บ้านนี้ครับมันเกิดจากความใฝ่ฝันตอนที่เรายังเป็นเด็กๆทุกวันนะที่เตี่ยเนี่ยครับเข้าไร่หรือลงนาก็ตามแต่เราจะมีโอกาสในการเดินตามท่านเนี่ยครับไปทำกิจกรรมในการเกษตรอยู่ตลอดเลยตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ยเราไม่รู้เหตุผลหรอกแต่เรารู้สึกว่ามันสนุกเราอยากจะเอาความรู้ในระหว่างที่เราเรียนเนี่ยครับกลับมาพัฒนาบ้านเราอันนี้คือสิ่งที่มันติดอยู่ในใจเลย ตอนที่เราเรียนอยู่เนี่ยเราก็มีโอกาสในสอบชิงทุนไปนะครับก็ไปเรียนต่อที่ประเทศอิสราเอลนะครับในสาขาวิชาการส่งเสริมผลิตพืชไร่กระบวนการในการจัดการทรัพยากรเพื่อให้สามารถทำการเกษตรได้สำเร็จผลนะครับเป็นแนวทางที่ได้ในระหว่างของการศึกษานะครับ พื้นที่บ้านเราเนี่ยครับในเขตอำเภอทับสแกถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีการผลิตมะพร้าวและได้คุณภาพดีที่สุดมะพร้าวของทับสแกนะครับเป็นมะพร้าวที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน GI นะครับก็คือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะครับในแรกๆของเราเนี่ยตอนที่เรากลับมาเนี่ยครับเราก็เลยมามองว่าเราจะทำการต่อยอดโดยกระบวนการในการนำในสิ่งที่เรามีอยู่ก็คือมะพร้าวเนี่ยมาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดยังไงโดยปกติแล้วนะครับมะพร้าวที่เกษตรกรเราเก็บลงมานะครับเราจะได้มูลค่าองค์รวมกับเขาแค่ 5% คำว่ามูลค่าองค์รวมเนี่ยครับก็คือเกษตรกรเนี่ยครับจะทำการเก็บแล้วก็ทำการขายผลผลิตทั้งผลเนี่ยไปสู่กระบวนการในการแปรรูปพอเมื่อเราเข้ามาดูในศักยภาพของมะพร้าวหรือส่วนต่างของมะพร้าวนี้นะครับมูลค่าของเขาเนี่ยสูงไปหลายเท่าตัวนะ ส่วนที่เป็นเปลือกนะครับสมัยก่อนเดิมทีเนี่ยในพื้นที่บ้านเราเนี่ยก็จะเอาเปลือกมะพร้าวเนี่ยขายเข้าสู่โรงนะครับโรงตีใยนะครับส่วนที่เป็นเส้นใยเนี่ยครับก็จะเข้าสู่โรงงานนะครับในกระบวนการในการทำเบาะทำที่นั่งก่อนที่เราจะทำการแยกเป็นเส้นใยนะครับเราก็เลยนำเอาเปลือกมะพร้าวเนี่ยครับมาทำการต้มเพื่อแยกเอาน้ำสีออกมาก่อนนะครับก็จะได้ว่าเป็นสีย้อมผ้าซึ่งจะเป็นสีธรรมชาติในส่วนต่อไปนะครับในส่วนของกะลานะครับกะลาเนี่ยครับเดิมทีเราก็จะมีการเผาให้กลายมาเป็นถ่านนะครับอัดเป็นแท่งก็ได้มาเป็นเชื้อเพลิงนะครับเราก็เลยมองว่าถ้าเรานำมาทำการสร้างให้กลายมาเป็นชิ้นงานแบบใหม่ขึ้นมานะครับโอกาสทางด้านการตลาดจะเกิดขึ้นนะครับแล้วยังเป็นกระบวนการในการลดปัญหามลภาวะทางด้านสิ่งแวดล้อมในกระบวนการในการจัดการด้วยนะครับเราก็เลยทำการทำเป็นชิ้นงานตั้งต้นขึ้นมาเพื่อทำการของงบประมาณนะครับในกระบวนการในการสนับสนุนโครงการเป็นการทำงานวิจัยนะครับก็คือการทำไม้อัดจากกะลานะครับเป็นวัสดุทดแทนไม้ซึ่งณปัจจุบันนี้ครับชิ้นงานชิ้นนี้นะครับเราได้รับการจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีชิ้นงานตั้งต้นมีอุปกรณ์ที่สามารถขับเคลื่อนและดำเนินโครงการได้ต่อไป ในส่วนต่อไปนะครับที่เราได้แยกออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือส่วนที่มันเป็นผิวนะครับผิวมะพร้าวเนี่ยครับจะมีส่วนที่มันเป็นไขมันค่อนข้างสูง สามารถที่จะขายเข้าสู่โรงหีบน้ำมันนะครับเขาก็จะมีการคั้นเอาน้ำมันออกมานะครับส่วนที่มันเป็นกากเนี่ยครับก็จะแยกออกไปเป็นส่วนผสมของอาหารสัตว์น้ำมันที่ได้เนี่ยครับก็สามารถผลิตเป็นส่วนที่มันเป็นสบู่แชมพูนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นส่วนของน้ำนะครับโดยกระบวนการในการนำน้ำมะพร้าวซึ่งมีกระบวนการในการเก็บเกี่ยวนะครับมีการรวบรวมกันนะครับทั้งหมดอยู่3ช่วงด้วยกันก็คือในช่วงเช้าเนี่ยครับจะเป็นน้ำมะพร้าวที่มีการกระเทาะออกมาจากลูก และมีการเก็บเอาไว้ ระยะเวลาจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 6 ชั่วโมงนะครับน้ำมะพร้าวในส่วนนี้ครับเขาจะทำการขายไปเข้าสู่โรงงานที่ทำเป็นน้ำมะพร้าวพร้อมดื่มนะครับหรือทำมาเป็นวุ้นมะพร้าวน้ำมะพร้าวในช่วงที่2นะครับก็จะเป็นน้ำมะพร้าวที่จะไปขายเข้าสู่โรงงานที่ใช้ในกระบวนการในการทำเป็นลักษณะของน้ำส้มสายชู น้ำมะพร้าวในส่วนที่3นะครับก็คือน้ำมะพร้าวที่มีการค้างนะครับมากกว่า 12 ชั่วโมงมากกว่า 24 ชั่วโมงนะครับก็จะมีลักษณะของความเสื่อมสภาพโดยธรรมชาตินะครับเกษตรกรก็จะมีการรวบรวมนำไปทำเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพต่อไป ถ้าเราสามารถนำมูลค่าองค์รวมมารวมกันได้มูลค่ามะพร้าว1ผลเนี่ยครับจะมีมูลค่าสูงถึง200 บาทต่อ1ผล หลังจากที่เรามีกระบวนการในการทำกิจกรรมไปนะครับหลาย ๆ ปีเข้านะครับ จึงทำให้เรามองเห็นโอกาสถึงศักยภาพที่มีอยู่ในหลาย ๆ ด้านบ้านเรานอกจากภาคการเกษตรเรียบร้อยแล้ว ลักษณะของภูมิศาสตร์ที่มีทำเลที่ตั้งที่เป็นความโดดเด่น สามารถทำกิจกรรมได้หลากหลายนะครับ ก็เลยทำการจดทะเบียนใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นเครือข่ายวิสาหกิจนะครับ ซึ่งเครือข่ายวิสาหกิจเนี่ยเราจะสามารถทำกิจกรรมได้มีความหลากหลายมากกว่านะครับ ก็เริ่มมีกิจกรรมกระบวนการในการจัดการเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ ลักษณะของหาดทรายของเราเนี่ยครับมีความโดดเด่นทรายบ้านเราเนี่ยครับเป็นลักษณะของแร่ประเภทที่ไม่อมสารเคมีหรือโลหะหนัก ที่ทำให้เกิดผลต่อร่างกาย เพราะฉะนั้นเนี่ยครับลักษณะทรายบ้านเราเนี่ยจะเป็นลักษณะของหาดทรายที่มีเม็ดขนาดใหญ่ เราก็เลยเอาลักษณะความโดดเด่นนี้นะครับไปเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาแล้วจะต้องห้ามพลาดก็คือกิจกรรมห่มทรายคลายเครียดครับ จังหวัดประจวบบ้านเรามีความเหมาะสมในกระบวนการในการที่เราจะสามารถมาอยู่ยาวในพื้นที่ได้นะครับ การอยู่ยาวในพื้นที่คือกระบวนการที่เราเนี่ยครับจะต้องมีทรัพยากรหลาย ๆ อย่างที่สามารถเกื้อหนุนให้กระบวนการในการดำรงชีวิตเนี่ยครับอยู่ได้โดยปกตินะครับ อาจจะมีไม่มากมายแต่เราจะต้องไม่รู้สึกขาดแคลนนะครับ ศักยภาพทางธรรมชาตินะครับ มีการรังสรรค์ให้เราเนี่ยครับมีทรัพยากรหลากหลาย สามารถทำให้เราเนี่ยครับสามารถใช้ประโยชน์จากทรัพยากรเหล่านั้นนะครับไม่ว่าจะกระบวนการในการเปลี่ยนสภาพให้การมาเป็นรายได้นะครับ หรือว่าอุปกรณ์ในกระบวนการในการยังชีพต่างๆ ณ ปัจจุบันนี้นะครับถ้าถามว่าเราเนี่ยครับได้ตามสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้แล้วหรือยังนะครับ บอกได้เลยว่าทุกวันนี้นะครับมีความอิ่มใจในกระบวนการที่เรารู้สึกว่าเราเนี่ยสามารถให้ในสิ่งที่เราเคยได้รับโอกาสมานะครับ เขาบอกว่าโอกาสในชีวิตของคนเราเนี่ยครับมีไม่มากมายสักเท่าไหร่นะครับในแต่ละครั้งที่โอกาสนั้นนะครับไหลมาตามอากาศ ถ้าเราไม่รู้จักที่จะทำการหยิบฉวยหรือไขว่คว้าเอาไว้นะครับโอกาสนั้นอาจจะไม่กลับมาหาเราเลย เพราะฉะนั้นในอดีตที่ผ่านมาเราเคยได้รับโอกาสจากทางสังคมทำให้เราเนี่ยครับมีความรู้สามารถที่จะนำความรู้เนี่ยมาหล่อเลี้ยงให้ครอบครัวของเราเนี่ยสามารถที่จะเจริญก้าวหน้าต่อไปได้ เราก็เลยคิดว่าวันนี้นะครับในสิ่งที่เราขยายผลสู่ชุมชนนะครับเป็นกระบวนการในการให้โอกาสสำหรับผู้ที่ยังไม่สามารถเข้าถึงในโอกาสในหลาย ๆ ด้าน ในขณะเดียวกันเนี่ยครับกระบวนการในการเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดหายในสมัยวัยเด็กนะครับครอบครัวของเราเนี่ยเป็นครอบครัวที่ยังขาดโอกาสในหลาย ๆ ด้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยครับในระหว่างที่เราทำการสอนนะครับให้ในหลาย ๆ ของกลุ่มคนชั้น ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กเนี่ยครับจึงทำให้เรารู้ว่าวันหนึ่งข้างหน้าถ้าเขาเนี่ยไม่มีโอกาสในกระบวนการในการทำงานที่ใหญ่โตขึ้น อย่างน้อยสุดเนี่ยเขาก็จะมีแนวทางในการประกอบอาชีพในอนาคตต่อไปได้ แล้วก็จะไม่เป็นปัญหาต่อสังคมด้วยครับ